ขยะค่ะ
เอาเอา
เอาไปทิ้งขยะค่ะ ทิ้งขยะค่ะ ทิ้งขยะ ทิ้งค่ะ ทิ้ง
ทิ้งค่ะ อ่ะ กลับมาค่ะ
เย้
พลอยเก่งมาก
เก่งมากเลย
กินมาโดจ้า
เอ้
เก่งมากเลยจ้า
เก่งมากเลยจ้าแถมให้อีกเฮ้ย
หนูชื่ออะไรนะ เด็กหญิง
นี่นี่
กินไม่ได้ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรนะ บอกยายๆก่อน เด็กหญิง
พอใจ
พลอยพี่สาย
กินนี่กินนี่
พลอยสาย
อืมพลอยใส่
กินเลี้ยงมาหมด
อ๋อ ของคันนี้ของแม่กินไม่ได้แม่เก็บไว้นะ
พ่อชื่อบอย
อ่า
อันนี้แม่แอนออนะ
อืม
อ้าว
ได้
อ๋อ แล้วหนูชื่อเด็กหญิงเพชร
ใช่ ใช่
ยายชื่ออะไรนี่
ยาย
ยายอะไร ยายพลอย
พ่อจ๋า
พลอยจ๋าพลอยใจ
เพราะใจร้าย
ไม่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 
ไม่ไม่ไม่เห็นกล่องหรือไม่ไม่ไม่
อุ้ยทำไมไม่ชอบกล้องเหมือนพี่พลอย พี่พลอยชอบกล้องแต่ว่าน้องเพชรน่ะจะจะอันนั้นหน่อยนึงนะคะ
เอ้าแม่จะไปนอนแล้วนะ
เหนื่อยยังคะสิแม่ไปนอนแล้วนะเหนื่อยยังคะ
เดี๋ยวแม่จะไม่ แม่ไปนอนก่อนนะ
ป้าป้า
อะไร
ป้าอ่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 า
โนป๊าป๊า
จอนจอนนี่จอนนี่
ป้าป้า
จอนนี่จอนนี่
ป้าป้าป้า
เอาลองมือเขา จอนนี่จอนนี่
ปลาร้าบองมาอีกแล้วน้องแอน
ป้าป้า
น้ำพริกปลาร้าบองแม่เค้ก
ขอบคุณปลาบอง
แม่เค้กโอ้
พูดก่อน
ขอบคุณปลาร้า
เค้ก
ไม่ใช่เค้กลูก มันเป็นปลาร้าเอาคุกกี้ไหม
เดี๋ยวแม่สั่งให้ วันนี้นะแม่สั่งมาจะกินเค้กเหรอหึกินเค้กไหม โทรศัพท์แม่อยู่ข้างบน
ให้แม่สั่งข้าวมาให้หน่อยนะ
ขึ้นจ้างเครื่องหนึ่งดูน้ำพอ
เดี๋ยวจ๋าเอาปลาร้าบองลูกกินไม่ได้ เผ็ดค่ะ